ตังหลังแต่เจ้าเนี่ย
โอ้กินให้อย่าลำเนี่ยเนี่ย
มามากินด้วยกัน
มีเมนูหลายเลยครับ หลายอย่างนะครับ นี่แม่กาคนงาม <laughs>
อร่อยทุกอย่าง สังเกตได้ แต่ละถ้วย
เดี๋ยวก็
เกลี้ยงค่ะเกลี้ยงถ้วยทุก
ถ้วยเปล่า
เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยงถ้วยทุกถ้วยจ้ะ
เจ้า
สวัสดีครับผมปะกันมาแล้วครับเซาะไปเรื่อย Channel นะครับ EP นี้ก็เฮาก็อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ เรียมแอล แล้วก็จะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งครับ เพราะว่ารสชาติดีรสชาติเด็ดครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตั้งในกันเลยครับ พิกัดนะครับก็อยู่ที่เส้น เขื่อนกิ่วลม บ้านแลงนะครับ ครับเส้นนี้ครับ เส้นนี้กับไปเขื่อนกิ่วลมครับ ไปเข้าไปดูร้านทางไหนกันเลยครับ เป็นบรรยากาศเป็นเพิงเล็กๆครับ มาแล้วมาละ ครับก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งครับเรา มีเมนูเยอะแยะเลยครับ บรรยากาศร้านก็เย็นๆครับเพราะว่าอยู่ ก็ ใต้ต้นไม้ครับ ก็บรรยากาศดีอยู่บ่ฮ้อนครับวันนี้ก็ บรรยากาศดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันทางในเลยครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวตังหลังแต่เจ้าเนี่ย
โอ้กินให้อย่าลำเนี่ยเนี่ย
มามากินด้วยกัน
มาครับดูมีเมนูหลายเลยครับ หลายอย่างนะครับ นี่แม่กาคนงาม <laughs> โอ้มีออเดอร์นัก
มาจะเสิร์ฟกับมา
แม่อันนี้เล็กรวมสอง
จะเสิร์ฟกับมา มันถ่ายรูปลง
มีตึงเนื้อตึงหมูนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยว
เจ้ามีตึงเนื้อตึงหมูเลยเจ้า
ลูกชิ้น ได้ข่าวว่าลูกชิ้นนี่รสเด็ดเลยนะ
เจ้า
ของอร่อยเลย เมืองลำปาง
น้ำซุปกะหล่ำ <laughs> อันนี้ไป
กลิ่นหอม
เออ อ้าว เข้าล้ำนั่นน่ะ
โอ้ย
อ้าวนี่ไผ
นางเนี่ยกินเองนางนี่เอง
มา เสิร์ฟละ
อืม
เลย โอ้ไปวัดทุ่งปีนะ
บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นหยาห้ามมันแต่นอ
นี่เล็กหมูแล้วก็ต้องช่วยละกินดีกินล้ำกินแล้วก็รับกินแล้วก็รับในคำเสน่ห์น่ะ
อุดมสมบูรณ์ แต่
กินแล้วก็รับ เปิ้งไอ้ตุ้ย
นี่ค่ะดูนะคะโอ้โห
อันนี้อย่าง
อันนี้จะเป็นเส้นเล็กรวมเจ้า เส้นเล็กรวม แต่อันนี้ถ้าเป็นหมูอย่างเดียวก็จะประมาณนี้ เต็มตีเลยเจ้า
เนื้อ
อันนี้ของแท้
มีหกกล้วยทอดมั้ยเนาะ
มีกล้วยทอดกล้วยทอดล้ำมากนี่ อุ่นๆห่อนๆเลยเจ้า ร้านป้าพัดเดือกล้วยทอดเนี่ย ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่ร้านน้องเจียวนะเจ้า ผักสดๆนี่เต็มที่เลยใครชอบกินผักนี่ตามสบายเลย
บอกพิกัดหน่อยอยู่ตรงไหน
พิกัดนี่จะอยู่ตางเส้นที่ไปเขื่อนกิ่วลมนะเจ้าแต่อยู่ช่วงบ้านแม่อางน้ำล้อม
อะไร
เป็นห้องว่าแม่อางน้ำล้อมเจ้า
อืม
ตรงนี้นะ
อืม
เข้ามาจากปากทางเขื่อนกิ่วลมเนี่ยประมาณ2 กิโลก็2 กิโลได้เจ้า ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นซุ้มนี่ก็แวะ มาแอลมาจิ้มกันได้ อร่อยของดีเมืองลำปาง รับรองอร่อยจริงเจ้ามาทีไรต้องแวะตลอดเลย
หาไม่ยากเนาะติดถนนเลย
หาบะยากเจ้า หาบะยาก
อ่ะให้ปันลูกมาหิวแล้วค่ะ
โอเคเลย
ต่อมาต่อ
อันนี้เป็นแบบ เนื้อ รวมเนื้อ
อันนี้ของเรารวมทุกอย่างแต่ปานาวินีรวมหมูอย่างเดียวนะ
เนี่ย
นี่แต่ของไอ้อย่างนี้เหรอวะ
อันนี้รวมทุกอย่าง
อันนี้รวมทุกอย่าง
รวมทั้งหมูและเนื้อ
หมูและเนื้อ
แม่ม่าแม่แม่มา
เออ
อันนี้เนื้ออย่างเดียว
ต้องบอกว่า
รวมข้างในไง
รวมเครื่องใน
เส้นมีเหลือง
อ้อมแอบปะ
ลูกชิ้นเอ็น
มาแต่ในปะ
อ้อมแอบบักกิน
รส
อัน
แต่กะ
เด็ดเลย
นี้ต้องมานี่แล้ว
อ้าวอะไรที่ด้วยแล้ว
ของอ้อม
เดี๋ยวขอเวลากินกันนะครับเนาะ
นี่ค่ะนี่สุดยอดอะไร
รสชาติเป็นยังไงบ้างนี่
หิวจ้ะ
กินว่าจะเสี่ยงละ มันรอกันเลยอะ
เออ รอกันเลยว่ะ
ของมันล้ำ มาก่อนก็กินก่อนหมดก่อน
บัวบอกล้อกันเลยเมียบอกมาก่อนกินก่อนมันล้อกันเลย
ผู้จัดการส่วนตัวกินก่อนละ ต่อเลยถ้วยสอง
แม่งเนี่ยเป็น
อืม
สาว
มาหมู มันจะวิหารนะ
ลำมาลำพอเตะต่อแต่ถ้วยสอง
ล้ำมาล้ำพอเถอะ
ไม่สั่งเลย
ต่อถ้วยที่สองอันนี้เป็น
แห้ง
เส้นใยแห้งนะน่ากินก็เจ้าตะกี้นี่มีขาวรวมเนื้อหมดไปละอร่อยจริง confirm
Confirm มาแต่ละคน
มา นี่ลูกจิ้น ลูกจิ้นเอ็น นี่ ลูกจิ้นลูกทุ่ง ล้ำ
ไป
นี่
ซิกเนเจอร์อยู่ตรงลูกจิ้นนี่แหละ
เดี๋ยวกันก็ละ
ตามก็
ตาปตอรู้ว่าตา
กินแล้วบึ้ดไปแล้วมันกินข้าวละกินเพื่อ
ขอให้มันแน่เถอะมันเนี่ยชอบว่าจะเอ๊ะ ถึงปีถึงน้องอ่ะ
อ่ะ
อู้ดีบ่ได้
อันนี้ก็มาถ้วยที่สองแล้วนะเจ้า มันลำแต่นี่อันนี้ต่อด้วย
จิ้นเอ็นครับ เด็ด
เส้นใหญ่แห้ง นี่ นี่ตังเพเปิ้นใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะเจ้านี่น่ากิน
อืม อืม
เนาะเดี๋ยวเราจิ้มพอว่าเป็นแห้งนี่จะล้ำก่อน
รสเด็ด อร่อยสมคำล่ำลือครับ
นี่
อืม
อะไรวะวันนี้
เออไม่ก็กินแต่ว่าร้านน้องบีมบอกว่าวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวอีก
เปลี่ยน
ครับ
นี่เนาะ
ขอโทษจ้ะ
อืม
งั้นต้องโทษไอ้สองคนนี่
อืม ล้ำเหมือนดอก อืม
จากมันห่อน
เออบอกได้เนอะ
ลำลำหมดเหลือกันน้ำ
ค่าของหวานด้วยค่ะอย่าบอกยายยังร้านเดียวกันนะ
อ๋อ นี่ ใจก็ของหวานให้ยาย
กับกล้วยทอดอ่ะ
เอาไปทั้งสองใบแล้ว
บรรยากาศก็ดีครับบ่ฮ้อนช่วงนี้ เราจะปากันไปห่อเมนูผมรอบครับ ดูเมนูหัวแปลงก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ มีขาว ที่สำคัญครับบอกแปลงครับ ธรรมดาแค่30พิเศษแค่40ดูเมนูครับมีเยอะเลย
เนี่ย โอ้ ก็บ่เหลียก็บ่เหลียนั่นน่ะ
ดูแม่กะเนี่ยได้ยั้งมือเลย
ในหนังนี่นั่นน่ะ
ปีนี้ฮั่นกับนี้นะ
ออเดอร์รัวๆ
ไม่มีของแหงนี่ของเปิ้นของผัวของลูกของ
อ๋อเรากำเนอ ตำส้มบ่มีที่เนี่ยมาตำเนาะ มาเจียวเนี่ยมาตำเอาเนี่ย
นั่นก็เมนูออเดอร์นักนี่ถึงบตัน เนาะ
ไปม่วน
ก็มีเบอร์โทรครับเพื่อแฟนเพจเป็นไหนก็
มีเจ้า
มาหาแล้วบ่เจอ
เจ้า
เบอร์อย่างครับ
0885891310 เจ้า
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ มีกล้วยทอดเลยครับ บะแป้งครับถุง20 บาทครับ มีรวมมิตรเลยครับ
อันนี้มาแลก
<laughs> รวมมิตรอีกถุงจะได้ครับ
ถุง10 บาทเจ้า
ถุง10 บาทครับโอ้โหบะแปงครับถุง10 บาทเองครับ
แถมน้ำแข็งให้พ่อมเลยนะ
มีเยอะเลย นี่
แล้วก็
ตัวรวมมิตร
เดี๋ยววันน้องจะขายแป้ง
นะครับที่อื่นมาได้นะครับเนาะ
แม่น่ะยัง
ที่อื่นนี่แปง อันนี้ ว่าตั้งในเวียง4-50 บนหนาถ้วยก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
จะเอาไปฝากอาเจ้า
มาวันนี้กินเป็นได้ไหมครับรสชาติก๋วยเตี๋ยว
อร่อยทุกอย่าง สังเกตได้ แต่ละถ้วย
เดี๋ยวก็
เกลี้ยงค่ะเกลี้ยงถ้วยทุก
ถ้วยเปล่า
เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยงถ้วยทุกถ้วยจ้ะ
เจ้า
ไม่เหลือจ้ะ ถ้าบ่เกรงใจนี่สดน้ำหมดถ้วยแล้วเจ้าอันนี้เกรงใจมันได้ รักษาภาพพจน์
<laughs> นานรักษาปลาโพดนั้นต้อง
นั่งกินดีๆเดินไปบ้านตาพัดได้ก็ไปปรุงก่อน
เดี๋ยวจาน
สองถ้วย
นักแกนนะ
น่าแกเนี่ยของหวานทำเนี่ย กล้วยทอดทำนะ
อร่อยจริง
ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับเวลานี้เที่ยงบ่ายโมง หมดไปหลายเมนูแล้วครับ ถ้ามาจ้านี่ไม่ได้กินนะครับ ครับ พิกัดร้านก็มาบ่ยากครับติดถนนใหญ่เลยครับ นะครับก็เส้นไปเขื่อนกิ่วลมครับ แต่ก็รสชาติก็โอเคครับอร่อย ลูกชิ้นนี่ เด็ดเลยครับลำ มีหลายเมนูเลยครับมีหลายเส้น มีตึงหมูตึงเนื้อครับ ก็ถ้าใคร ว่างๆหรือว่าผ่านมาเส้นนี้ครับแวะมาได้ครับก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่ง เมืองลำปางครับ โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับ ที่สำคัญครับกด Subscribe ให้ตัวนะครับผม เดี๋ยวป้ากัน EP หน้าครับ EP นี้ ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ